สวัสดีครับวันนี้มาเที่ยวดูมวยซุ่มโอ้โหคนในกลุ่มของเราเองครับ
ไม่สุก
นะครับมวยซุ่มดูนี่พี่ครับพี่ นี่คอกเอียง
ฮะ
นี่คอกอะไร
มีข้ออะไรคะพี่
อาคอกอนุบาลเป็ดไก่
ทำโควิดนี่บ่
ค่ะค่ะ
โอ
ขออนุญาต
้
พี่อย่าให้มันขาดน้ำเด้อมันจะ
พี่ต้อง
เออ
ช็อกตายได้ไก่นะ
กระโดดข้ามเหรอคะพี่
ค่ะกระโดดน้ำค่ะ
โอ้
เอ
นี่สมมติว่าถ้าหนู
อถูก
ถ้าขาไม่ยาวมันจะไม่คาพอดีเหรอ
ขาไม่ยาวเหมือนอาจารย์ลินดานี่จะไม่ค้างอยู่แล้ว
มันก็จะอยู่เนี่ยอยู่นี่โดนโดน
แล้วไก่
ป้าหนูรู้แล้วว่าต้องทำแบบนี้
โอ้ โอ้
ว้ายเป็ดน้อยก็มี
โอ้ เออถั่ว
โอ้ให้โซ่เถอะว่า
เจอค่ะอันนี้
โอ้
เป็ดน้อยด้วย
โอ
มือสระว่ายน้ำน่ารัก
้
สระว่ายน้ำ
จังเลย
โอ้โอ้สะ
ด้วย
สระว่ายน้ำเอาอะไรคะ
สระว่ายน้ำสระว่าย
พี่เป็ดอะไรพี่เป็ดอะไร
เป็ดเทศ
อันนี้เป็ดเทศ
เป็ดเทพ
เอาทำไมมีแม่เป็นไก่
อันนี้ไก่เทพไหมพี่
อาไก่เทศ
อันนี้ไก่เทพไหม
อันนี้กำลังทำลอกอนุบาลไก่ค่ะ
ป้าด
เอ
อ๋ออ๋อ
มวยซุ่ม
อถั่ว
ซุ่มค่ะมวยซุ่ม
มีแนวที่เสียไปปลูกอีกแล้วนี่
อันนี้แม่พันธุ์
บักกระโดดน้ำ
ผักกระโดนบ่
นะคะอันนี้แม่พันธุ์
อืม
มี
อืม
ผักกระโดนบ่
อยู่บนหลายหลายผักกระโดดน้ำ
อืม
เอออันนี้ก็คือจะ
โอ้ต้น
ห้าหก
โอ
ตะขบเพิ่น้ไม่รดน้ำถุงน้ำอยู่
ก็
มัน
ถุง
นี่ไง
โอ้
ติดคือเก่าค่ะจะวานบ่ติดได้อหนู
โอ้
ติด
โอ
ติดปะ
แล้วเนี่ยพี่ส้ม
ติด้ไง
ติดติดติด
แล้วก็จะทำแบบนี้อีกฝั่งหนึ่ง้ก็อนุบาลไก่น้อย
โอ อันนี้ไก่อะไรพี่ไก่สามสายพันธุ์บ่
อันนี้ไก่บ้านไก่ที
ไก่บ้าน
แล้วก็ไก่ไซง่อน
ป้า
อืม
เสารู้หรูนะแต่ทำกรไม่ค่อยสวยเลย
เบิ่งก่อน
โอ้
อันนี้แบบธรรมชาติค่ะ
กรไม่มีไม้ไผ่เหรอคะเอา
ซุ้ม
ไม่ไม่ค่ะ
ไม้กระถินนะคะ
อันนี้อะไรนะพี่ซุ้มไก่โควิด
กระถินค่ะ เราจะซุ้มไก่ค่ะ
โควิดใช่ไหม
ป้าเจ๊ใครเหลา
เออ
ฟักแล้วค่ะฟัก
ไม้ทำให้เจ๊มากมายขนาดนี้นะ
โอ้กำลังฟัก กำลังฟัก
จอยหมดแล้วค่ะ
คนเดียวเหรอ
ไอ้หว่อง
เออถั่ว
ไอ้วองไอ้หลอรี่
สัมพอเราจนเฒ่า
ไมเคิลหว่อง
อืม
ไอเสือจนเฒ่า
ไอ้หลอรี่
จาก
จากเสือจนกลายเป็นแมว
แม่ค้าขายอะไรนะ
ใช่ไหมคะขายน้ำมะพร้าวค่ะ
ขายน้ำมะพร้าวโอ้
อันนี้ที่
กลายเป็น
อ่ะ
อันนี้ห้องคลอดนะคะ
ต้องปิดโควิด
ง่ายๆหน่อย
ห้องคลอด
ง่ายๆง่ายๆง่ายๆหน่อย
นะคะ
กำลังจะเตรียม
ง่ายๆหน่อย
ง่ายๆค่ะสวัสดีค่ะครอบครัวผาตีพนมรัตน์ค่ะ
ห้องคลอด
ง่ายๆสบาย
ง่ายๆสบายๆสไตล์บ้านๆนะคะ
โอ
วันนี้มาดูของสวนพี่ส้มนะคะ
้ โอ้
ปกติเป็นแม่ค้าขายน้ำมะพร้าวนะคะตลาดนัดปิดก็เลยต้องมาทำเศรษฐกิจพอเพียงค่ะแบบโควิด
<laughs>
เศรษฐกิจโควิดเนาะต่อไปพี่ดาต้องเปลี่ยน
โอ้ อันอย่าเว้าดูหลายสร้างมัน
เออ โค โคโควิดสร้างงาน
อืม
เออเจ๊ก็ได้เยอะไม่ใช่เหรอเจ๊
<laughs> โอ้โถ
รายการมากเลย
รายการรายการ
ไม่คิดว่าสิเฮ็ดได้เยอะขนาดนี้เลย
โอ้ปัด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 
อ๋อเจ๊
พี่โอพี่โอพี่โอสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์หน่อยค่ะทำกี่วันคะ
สัมภาษณ์ ทำกี่วันคะ
พี่ปกติก็ไม่สวยอยู่แล้วพี่ไม่ต้องกลัวค่ะออกมาเลย
หนึ่งเดือนค่ะหนึ่งเดือน
สัมภาษณ์หน่อย
ทำ 1เดือนเหรอคะ
หนึ่งเดือน อ่าโถ
เดือน
สวยอยู่แล้วเหรอ
โอ
พูดอะไรเนี่ย
้
พี่